สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ อ่าวันนี้ตามคำขอนะคะมานำเสนอแนวทางของปากแดงศักดิ์สิทธิ์ค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ หน้าปกเขาปังมากเลย อ่าหน้าปกตรงนี้แอดชอบเอาไปจับนะคะเขาจะเข้าตลอดนะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยเหมือนกันนะคะงวดนี้สามสี่ศูนย์ค่ะแล้วก็เด่นตรงนี้ก็เด่นที่เก้านะคะมีเก้าสาม เก้าหก เก้าศูนย์ค่ะเจ้าแม่สีเกตค่ะ อันนี้สูตรลับศักดิ์สิทธิ์อ่า สามชุดก็จะสองชุด สองตัวเขาก็จะประมาณนี้นะคะสามชุดก็มี สามตัวก็มีสามชุดอ่าตรงนี้ไม่ติดบนก็จะติดล่าง ก็เข้าค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันแต่ก็จะไม่เข้าทุกงวดนะอ่างวดที่แล้วค่ะ เขาให้หกสองตรงๆเลยติดที่บนด้วยออกหกหกสองตรงนี้ก็มาสองตัวหกกับสองอ่าประมาณนี้นะ อ่า ตรงนี้มีสามมีสี่มีศูนย์อ่า ถ้าติดสามก็เก้าสามนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเลยข้างในค่ะของงวดนี้ ตรงนี้ประทับทรงสามตัวตรงค่ะ มีเก้าสามศูนย์ แปดหกสอง หนึ่งสามเจ็ดศูนย์หกเจ็ดค่ะ รางวัลเลขท้ายหนึ่งที่สลับกัน มีสามศูนย์ สามเจ็ด หกศูนย์ หกเจ็ด หก เก้าเจ็ดค่ะ อ่า อ่าต่อไปหน้านี้ค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ให้เด่นที่ศูนย์ สามแปดเด่นสามนะคะสามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามแปดค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะหน้านี้ ให้เก้าสองออกหกสองเนาะ มาแค่หกตัวเดียวนะอ่าเทียบงวดที่แล้วค่ะ ชอบอยู่นะของหนังสือเนี่ย ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษสามตัวงวดนี้ค่ะ มีสองเก้าศูนย์ สามเก้าสี่ หกเก้าห้าค่ะขอให้โชคดีค่ะสามชุดอ่ะ หน้านี้ค่ะ อีกหน้าหนึ่งเด่นศูนย์ สี่เจ็ดจับที่ศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ค่ะ ตัวเลขใหญ่มาก อืม งวดที่แล้วสามชุดแล้วก็ติดที่หกที่สองหกสองด้วยนะ ประมาณนี้ตรงนี้ให้เด่นที่สองเหมือนกันแต่นี่มีหกสองนะคะ มีแปดสองเจ็ดสองนะคะ งวดนี้ศูนย์นะคะปากแดงศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อ่า ยันแดงงวดนี้ค่ะแคปได้แคปค่ะตัวเลขเยอะมากตรงนี้สามสี่ศูนย์ค่ะ แคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเร็วมากนะแอดเนี่ย แอดง่วงและแอดจะไวมากเลย ของงวดที่แล้วนะคะเทียบนะคะเข้าตัวเด่นดีมากเลย มีหกหนึ่งด้วย หกกับสองมาตรงตรง อ่าชิงโชคเรียกทรัพย์งวดนี้ค่ะ เด่นที่ศูนย์กับสามนะคะมีสี่ศูนย์ แปดศูนย์ สี่สาม แปดสามค่ะล่างค่ะให้ห้า หนึ่งกับห้ามีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้าเก้าค่ะ ขออนุญาตข้ามไปอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ค่ะแดงนครอินทร์ค่ะ ทีเด็ดแจ็คพอตให้สามค่ะมีหนึ่งสามห้าสามค่ะ หนุ่มสกลคนอีสานหน้านี้ค่ะ ฟันที่สามนะคะฟันธงบนสามรองหนึ่งสามหกล่างศูนย์รองสองสี่เก้าค่ะ อ่า หนุ่มสกลคนอีสานงวดที่แล้วก็ไม่เข้าเหรอ ต่อไปเลยหน้าตา เจ๊แดงองครักษ์ เจ๊แดงองครักษ์งวดนี้ค่ะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะเจ๊แดงองครักษ์นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ต่อไปหน้านี้ แอดแชมป์ปักหลัก ปักหลักหน่วยบนมีสามหกเก้าศูนย์ค่ะหน่วยบนเด่นบนสามกับศูนย์นะคะ อ่า อ่าตรงนี้หลักหน่วยบนค่ะ สองสี่เจ็ดเก้าเข้าที่สองนะคะงวดที่แล้วออกหกสองเนาะ อืม แอดไม่เคยสังเกตเลยนะข้างในเนี่ย อ่างวดนี้ สามหกเก้าศูนย์ค่ะ อ่าหลังปกค่ะตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ค่ะ หลังปกอ่า หนึ่งตุลาคมนะคะรางวัลบนนะมีสามศูนย์ สามสี่ สามหก สามแปด สามกับเก้านะคะล่างศูนย์กับแปดนะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดค่ะอ่าแคปได้แคปค่ะ ตัวเลขเยอะอยู่นะ จบการบรรยายหนังสือปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจการในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ของแอดทุกๆท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ